มาเนาะลูกสุดโดนโดนเดียวบ่ได้บ่ได้ขอดูนะ
ทันใจวะ
สวัสดีค่ะ
เออช่วยพี่
ใกล้ตายหรือไปล่ะ
ยายวัดมันสบายเอง
ใกล้สิตายหรอ
อ๋อฝากเลย
ตายแล้วก็เห็นเราตายซะมันทรมาน
เอาไว้นี่จะยังอะไร
แต่มันแต่มันทรมานอะไรก็เห็นเราเป่าตายซะเดี๋ยวเราทรมานที่สงสารเราเอาเขาบอกความจริงด้วยเนี่ย
เออ
อายุแบบโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันทรมานเลย
อยู่
เออทรมานมันดีกว่าเราตายเลยนะ อีหลี
ตายกับสำบายดอกมันมันมัน
เขาบ่เคยอย่างความตายเลย
ออกจากร่างแล้วล่ะเอาลูกปั้น
อะไรโรคผู้เฒ่า
โอ้โลกเขา
โรคคิดมากโรคนั่นโรคนี่โรคหลานเล่า
โลก โลกอันรูปเรา
แต่ก่อนนะแม่เนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่
ยังว่า
ไปเดี๋ยวพี่พัดผมไม่เลย
ะ สกูซาเดอร์เปาโล
Dai, tranquillo.
โอ้ยสรุป ร้านมันบ่เต็มที่ เสริมกันไป
Ciao di capo.
สวัสดีครับ
มึง
มีฝรั่งพร้อม
โอ้ยตัวกระเต้งแม่บอกโลกน้ำเปียง
เปาโล
แต่ก็แบบวิกมาใส่ เออเดี๋ยวอีก
เอาพี่นี่มันไม่มีคือติพี่นี่
เดี๋ยวอีกสิบสิบห้ามือหนูสิส่งไปให้ไม่ดอก
จะใส่ใหญ่ขึ้นไง
สิ้นเดือนน่ะ
แบบนี้ก็มี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แบบชุดคือก็มี
ประหยัดใส่เด้อ
มากินข้าวบ้านหมู่จ้ะมื้อนี้
เก็บส่งอยู่เด้อ
แต่สีนี่สวย
แค่นี้เด้อแม่เด้อยังเว้ากันเด้อพอเงินหนูโทรหาแม่เด้อ
พี่โจ
ให้ป้อนหนูนะ
สา ธุ
ขอบคุณค่ะ
เอาหัวให้แน่
ขอบคุณค่ะ
เอาหัวให้แน่
Tu.
สาธุ
อย่าให้ที่หลังแม่
สา ธุ
เออโทรไปไหนก็ให้ยังมันมึงบ่ต้องเว้ากันเศร้าจบแค่เนี้ย
มากินขนมจ้ะ
ใครล่ะเห็นบ่
เปาโล
โทรไปไหนก็ไม่จะให้แม่
ธรรมดา
เจ้าคุณฮอ
ผู้ใดถือเลขแน่จ้า นี่อ้อยเกียบเป็นถือก
อ๋อ พี่นี่เฮียเหรอ
สามแปดแปดสาม
เอ้า ขนม
กินแล้วแซ่บแซ่บเด้
โอ้ย
เกียบเป็นถือกว่าซั่น
ร้านนี้
เจ็บท้องอ่ะ
บ่ได้มาแต่โดนโดน
เอาดูไหมนั่นไง
สวัสดีสวัสดีแฟนคลับอ้อยแน่พี่
บาบะบาบะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้มาเล่น
ตาสีว่าคือกันเด้อ
เด้อนั่น น้ำ
เจ้าเจ้าเก็บทอง
บอกเลยสอบเลยนั่งบิดอยู่เลย
เจ้าเก็บทองนี่กินอันนี้
อ่ะ
อืมนี่
แซ่บ
สวัสดี
นั่นหนู
แซ่บเออบอบอบอ
บอกว่าไม่อันนี้อันนี้อันนี้
พี่นี่พี่นี่
อันนั้นเอาอันนั้นก่อน
อุ้ยเหมือนเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
นั่นละ
กันมวน
หายปิดเปิดปิดจริงละกินอันนั้น
อันนี้เหมือนเลยอ่ะ
มันอะไรอร่อยที่สุดเลย
เหมือนหำเลยอ่ะ
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บาบะ
sorry นะคะ
พูดเล่น
พูดเล่นค่ะ
มันยังดอกบอกได้
บอกอะไร
ฮอทดอก
I babà, i babà.
โอ้ยก็เลย
ตบปาก
I
เราอ่านแล้วอย่า
เด้
babà, si chiamano i babà.
ดีเทล
คุณนึกว่าเป็นอี บ้า
Si chiamano i babà. È italiano, eh.
อ๋อ
บ้าบ้า
I babà.
คุณนึกว่า นึกว่าแต่ว่ากูอีบ้าก็ไม่ตบปากผัว
Ah, si chiamano i babà.
ประเทศไทยแล้วเนี่ยอีบ้าบ้าไอ้สุโนมาตายกับพี่ดู
เอามาต้น
บา
Ah, sì? Adesso una parola.
บ้าบ้า บ้าบ้า
พี่โจ้
ฮะ
Si chiama i babà.
เอาสวัส
จริง
Adesso non so dirti,
ดีค่ะ
มาเด้ออ้อยมาแม่
จริงอะไรอ่ะ
จ้าจริง
เอ้ากล่องอหย่างขึ้นมาหนาขาวพี่ดอก
โอ้ย ใส่สีม่วงได้
เนื้อ กล่องอหย่างขึ้นมาหนาขาว
adesso non so dirti
กล่องคนงาม
เนี่ย
se,
เนาะ
เอาหนาแหล่ๆเนี่ย
อีตัว อย่าไปหาเสียไว้เดี๋ยวกล่องไอ้โอ้ยงามเป็นเวทธรรมดา
อืม
มันเห็นได้ยังมันพี่
โอ้ยอีบ้าบ้าไม่อร่อยเลยหวานเจี๊ยบเลย
non so dirti se, la se-
เราตัวนั้น
ม่วงกระเด็น
มีกะลาปลาพร้อม
Lo so. Ah sì, è babà?
อร่อย
บ้า
È pieno?
มากเลย
No, grazie, non lo volevo io questo.
อร่อยเปา โลอร่อยมากนะอร่อยมากเลย
อะไรกะลาปลานะเนี่ย
ครีมอร่อย
ลุ่ม
Non è grappa, è rum.
ลุ่ม
È rum.
รุ่ม อืม เขากินยังก็ได้แต่ว่าเขากินของหวานสิแล้วหวานครับ
Mi chiamano i babà.
สวัสดีคนเลยอีบ้าเลยอีบ้า
ไอ้ผัวตัวมากันหนาว เจ๊
Adesso c'ho un altro vocabolo.
ที่ร้านน่ะของตัว
หมายความว่าเธออิตาเลียโนเต็มร้อยเนี่ยเธอหูบ่
นะ
ถ้าเธอของมักของพวกเนี่ยคือคาราเธอเธออิตาเลียโนเต็มร้อยเลย
อ่ามาเคนขนมมากินขนม
อืม
ไอ้สีแดงๆพี่
È quello di rum.
ให้กินยังสีได้เนี่ยอู้หวาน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 
สีทาเล็บอันแดงๆพี่
เอาเราเข้าปาก หวานให้
ที่คอยท่าให้เจ้ามือนั่น อยู่ในถุงพุ่นแล้วเอาไว้ไปเอาให้กันน้องแน่ล่ะ
เขามาตั้งหมองนี้ดีกว่ามันไก่โผดแม่พี่
ล่าง เล็บออกพี่กับสีท่า
Basta bene.
ตั้ง
คือกัน
Nel bere volevo dire.
นี้ดีกว่า ท่าหยัง
เอาเลยก่อน
ฮะเอาหลัง
บ่แม่นกึกโลดบัดนี้
ล่างสิ
โตเห็นหน้าพี่
บ่
บอก
ยัง
เอาเอาคนนี้มาล่องของก่อนมาสิไปของน้ำ
เรื่องของแต่งหน้า
เราจะไปขี่
แต่งหน้า อย่าพูดคำว่าไป
ไปขี้ห้องล่างนะไปขี้ห้องข้างล่าง
เต็มกล้องเลยค่ะไม่ได้ไม่ได้ไปขี้นะคะไปอุจจาระ
ไป ไปอุจจาระห้องล่างนะไปอุจจาระห้องล่างนะ
อาจ้า
ข้างล่างเลยนะคะ
เนื้อบ่อย
ชั้นใต้ดินเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้มาทักทายเล่น
ฮะ ไป
มันเหม็น
กันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพามาแต่งหน้าสิไปสร้างแต่งหน้าค่ะมื้อนี้ กล่องมันก็เอียงเนาะ
มีทองนะเสียงยังกันนะสิบาทเด้
จะเสียงดังเด้อ
อย่าเสียงดังเด้อห้ามตดเด้อ อย่าตดแห้งเด้อพี่โจ
สวัสดีค่ะ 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 ใส่มีซ้ำนี่ติอีหยังตารางสั้นตารางนี่เอาออกเลยบ่บ่มีเหมือนแล้วแมันบ่
บ่เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้วแม่นจ้ะ
มีซ้ำนี่
เบิดแล้วมีแค่นั้น
อันนี้ท่าเปลือกตาแมันบ่
ถ้าแล้วไปปุย แต่เหมือนไปสุนิว
ย่า
เอ้า
เห็นบอลลูอันนี้เลยนะตึกเลยเมื่อกี้
มามีสิล่างให้ไหม
ตึกเลยบ่
ล่างบ่
บ่
อันปัดแก้มก็ได้บ่นี่กับท่าตาบ่
แม่นจ้ะ อืม
อันนี้
อันนี้บ่รู้ บ่เคยใส่จักเทื่อจังวะ
ให้ไร ให้ไร
ไปส่งของน้ำ
โอ้
น้องบ่
มาแบบนี้ท่าสีหยัง
น้องบ่เคยใส่จักเทื่อ
ค่ะแป้งพี่บ่เอามาท่าอีกสิบ่ท่าอีกมันบ่แป้งพี่
บ่ดิไปแต่งเองแป้งกาแฟอีกบ่ เออยังคือตกหลุมวะ
พอแล้ว
สวัสดีค่ะมื้อนี้มาแต่งหน้ากันจ้า
มันสิเลอะ มันสิเลอะ
อ๋อเขาคือขาวแต่ทั้ง
มันสิเลอะอีกปล่อยมัน
ขาวกับไข่กลัวดำตัว
อืมข้างล่างกับขาว
คนแต่งหน้าหันอยู่ทางนี้แต่ว่าคนแต่งหันมาทางบุญ
พี่ยานไอ้อ้อย พี่ยานกล่องไอ้อ้อยกล่องอ้อยมันขาวแห้ง
หันหน้ามาอีก
กล้องน้องให้ขี้หาย
โอ้ยปวดเหี่ยวเด้สิ
เอาสีหยังได้สีหยัง
จะจะดูโห ก็ย่าน
เอาสีเขียว
ที่เขียวอยากได้สีนกแก้ว
สีเขียว นี่ ที่แบบนี้
สีเขียวมรกตเอามาหมด
อันนี้ลิปสติกด้วย
สีเขียวอยู่ฝั่งนั้นมันมีเต็ม
อืม
มันสีเขียว
มึงหน้าผากพี่แน่ก่อนสีแต่งให้พี่ก็ได้หน้าผากพี่ก็สีไหลเอง
มีแต่เขียว เอาสี สีเอาสีฟ้าบ่
บ่รู้มันเขากับพี่สีหยังเอาอยากได้สี
อัน
แต่ว่าแต่
ฟ้า
มันคือกันมีส่ำนี้โอ้
ว่าอันนี้บ่งามแหม แต่ว่าอันนี้บ่งามแหม
สีอย่างนั้น
ไอ้สีเขียวเขียวนี่มันสิออกเป็นเสียต้องเราต้อง
อืม
เอาเอาตกใจโอ้ยตกใจคุณพ่ออ้อยน้ำปลาแดกกับว่ามันไหม้หันไปเรื่อยยี่ไปเลย
ทา บ่แม่น
เจ้ายังอีกของแม่นี่เกาเหลาพี่คือจังเป็นอยู่คือเก่า
บ่แม่น อันน้ำปลา
มันจะไปกินพี่อิ่มแห้ง
หลายกันเนาะที่อีหยัง
น้ำปลา
เฮ้ยมันเอา
ไปกินเฮ็ด
คุยบ้านแบ่งเอาแก้วให้มาคุย
ยากเนาะเฮ็ดจั่งใดนี่
แม่นจ้ะ ยังยัง
ตำบักหุ่งให้ปุ้ยปุ้ยมึงห่อกลับเลยตำบักหุ่ง
เอามือได้อยู่บ่ปุ้ยเอามือได้บ่เอานิ้วได้บ่
ได้ได้ได้เอาเลยเอาเลย
ปุ้ย ตำบักหุ่งห่อกลับเลยเด้อ
บ่
เดี๋ยวตังไทยให้มันมึง
หลับตา
จะไปหามาเลย
บ่
จะบาทนี่ล่ะ
บ่ได้คิดอยากตำบักหุ่งกินอยู่
นี่ล่ะจะบาทอะไรมา
สิบสี่
สิบสี่โอเค
สิบสามเซะสิบสามสิบสิบสามยูโรกว่า
ห้องพี่ก็ถือของพี่นี่
เขียนคิ้วแล้วบ่นี่พี่นี่
เอาของพี่ของพี่นี่มีน้ำปลานำของพี่บ่มีน้ำปลา
อ๋อ
เดี๋ยวอีเขียนมายังไม่อยากมันถือสิเถอะเขียนตาเลยเด้อ
<coughs>
แต่งหน้าบ่เขียนคิ้วทาตาบ่เขียนคิ้วมัน
เพราะว่าอันนั้นมัน
เบิ่งแมวกัดแมวแมว
นี่เด้เขียนอยู่
สี่
ขูดเนี่ยนะ
ดิสอนเขียนคิ้ว
จุดหนึ่งศูนย์
แต่ว่ามันเข้มเดะ
บวก
แต่งเข้มๆเลยเดะ
สามจุดสามห้า
อย่าเขียนนะขี้ตาออกแล้วมาให้แล้ว
เอา
บวกแปดบวกหนึ่งจุดสามห้าฮะ
เบิ่ง สีขาว
กูขี้ให้กูบ่ยอมมาก
อ๋อ ของพี่มันมีไอ้นี่นำแม่นบ่
เอออะไรมันดูดิ
ของพี่มันมีน้ำปลา
พี่พี่ สิเอาสีเขียวหรือสีฟ้า
น้ำปลา น้ำปลาสี่จุดศูนย์
อันนี้ทางนี้ออกสีเขียวเขียว
บวก
น้องไฟของพี่นี่
หนึ่งจุดสามห้าบวก
เขียวก็เสียเพียมันพี่เป็นไฟสีเขียว
เขียวแล้วก็
แล้วก็น้ำไอ้ปลาแดกปลาแดก
อันไหนว่าอ่อนอันนี้อ่อนอันไหนแก่บ่
สามจุดสามห้าบวก
โอ้ยตายบ่ได้ใส่แว่นจะสิทาเล็บได้
สีท่าสีนั่นน่ะสีชมพู
น้ำปลาพริกปลาแดก
จูนเข้ามาไหมลูก
รับตา
ถั่วงอกหนึ่งจุดสองแปดอ๋อบักฮุ่งแม่นบ่บักหุ่งสิบแปด
อืม อืม
จุดศูนย์แปดเอาสิบแปดของพี่อ้อยมีหยังวะ
เครื่องสำอางเขาซื้อของพี่ประมาณสามสิบเจ็ดสามสิบแปดหันได้หาของเธอเด้อ
ของพี่ตัวไหนปุ้ย
เอ่อเท่าใดนะเมื่อกี้บอกแล้วนะ
คิดว่า
สิบแปด
สิบแปด
สิบแปดกวนมาพี่ให้สิบเก้าค่าเครื่องสำอางบาทหนึ่งทอนไม่กี่บาทหนึ่ง
สิบสิบแปด เดี๋ยวอัน
เดี๋ยวเธอสีสร้างหีสร้างไปกี่นะ
อันผู้ไปเข้าห้องน้ำปวดหนักหรือปวดเบาแล้ววะ
<laughs>
นะก็แล้ว
ไปขี่ยังวะเอ้า
ของพี่อ้อยคิดมาแล้วแม่นบ่
บ่
หรือยังบักฮุ่งหน่วยจักบาทของพี่อ้อยสามจุดเท่าใดวะเอ้ยเจ็ดจุดเท่าใดวะ
จัก
อืมเป็นลูก
เจ็ดจุดเท่าใด
โอ้พี่เคียวดิวะโอ้ยงามเคียวมันนกแก้วเลย
เบิ่ง เบิ่ง
ของพี่ของพี่สุดใจเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดจุดเก้าแปดเนาะของพี่สุดใจเนาะ
จูนเปิดเข้ามาเลยลูก
บ่ฮู้
มันมา
เออเจ็ดจุดเก้าแปดของพี่ของพี่อ้อยเจ็ดจุดแปดศูนย์
อืม
นั่นบ่
จูนได้เวียนี่
อันนี้มันเข้มอยู่
บักพริก
เอ้
โอ้ย
ti passo ai oh
รับตาอ๋อขนตากระเหียบัดนี้พี่นี่
อืมอืมเบ็ดลูก
แล้วก็ ของพี่อ้อยมีแค่ไอ้นี่เพราะว่ามีแต่บักฮุงกับบักพริกบักฮุงกับบักพริกของพี่อ้อย
ผัวว่าให้ไปใส่ผ้ามันนั่นแล้วเนี่ย
ว่าอ่อย
มันสิแห้งง่ายบ่นี่ปวดเหี่ยว
อืม
นอนเวนใส่สีแดงเลย
จักยังว่าแฮง
สิว่ามึงไปเฮ็ดงานหนทาง
โอ้บ่ง่ายปานใดอยู่บ่ง่ายปานใด
นี่เสาใดเป็นเสาอันนี้แดง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็
มาเบิ่ง professional แต่งหน้า
อันนั้นสิบจุดศูนย์ห้า
อืมมันเป็นอย่างน้ำหัวหลานอยู่
สิไปประกวดไสล่ะพี่นี่
อืม
ฮะ
อ้อย channel ส่งเข้าพี่นีเข้าประกวด
หัวเธอคือโลแท้
ยี่สิบแปด
รับตา
ผมรอ
หัวเขา
รับ
อยู่
หล่อมึงเนี่ย
ตา
เออ
Guarda che bello il suo marito, guarda.
Non lo so, ho visto.
ยี่สิบแปดจุดห้า
Madonna, anche lei è bella, eh.
Sì.
เขาเขามาหลายเทื่อนึงเขาเขาว่า
ยี่ แปดจุดห้า ศูนย์
Anche lì, guarda lì.
อ้าวนี่จะเป็นสาวที่งามเลยนี่
บวก
เดี๋ยวนี้ก็งาม
สิบ
เดี๋ยวนี้ก็งามมันบ่
จุดห้าศูนย์
ว้าตัวนี้คือโล
Io
สามสิบเก้าของพี่อ้อยสามสิบเก้ามันบ่ลบอันนั้นเท่าใดนะสองจุดเท่าใด
แท้ อันนั้นคือปีรูเนาะ
สองจุดแปดศูนย์สองจุดแปดศูนย์บ่พี่อ้อย
ปาก ปากกันไปเห็นลิปสติกมาเขาว่า
พี่อ้อย
ฮะ
สองจุดแปดศูนย์มันบ่
ยาเธอดีเลยนะ
สองจุดแปดแปด
แปดสิบแปดสิบเก้าหรือแปดสิบหกหรืออะไรพี่จื้อบ่ได้
กินเขางามไหม
อ่ะแปดสิบ
duemila.
Tu, bello questo qua.
เก้า
Cosa sei andato giù in taverna a fare, scusa?
อู้จะยาสีนี่ถูกไหม
สามสิบหกหนึ่งแปดของพี่ อ้อย
Eh, a fare il pisolino.
ลองอยากเรียนของแปลก
เราอยากทาสีนี่เนาะ
ลูกไปสั่นข้างล่างเฮ็ดหยังเพิ่นถาม
โอ้มันคือลิง
อาจารย์
เขาว่าโทนแดงซะเสือก็เขียวตาก็เขียวไปบัดเดียว
เออ อันนั้นล่ะกาว่าสิมันเป็น
เขาว่า
ก็เลยอยากของเขาเลยบูสิออก
เขาว่าโทนนี่บ่หมอนี่ อ้อย
บูเลยสิออก
เขาว่าโทนฟ้านี่สิงามกว่านี่
เออเดี๋ยวมันสิเคลียร์ให้ดอก
บ่เราอยากได้สีเขียว
เออ
เดี๋ยวมันสิเคลียร์ฟ้าให้ดอก
โอ้อยากเป็นบราซิล
ฟ้าบ่เอา
เออ บัดซี่
โอ้ยแห้งแล้วแห้งแล้วแห้งแล้ว
มีทั้งของกินมีทั้งความงามบ้านหลังนี้เพราะเพียบพร้อมทุกอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวคือเปิดร้องเพลงคาราโอเกะเป็นรับไง
เออคือมาเปิดเพลง
เปิดรถเปิดรถมันรับได้ตลอด
รับผู้หนึ่งรับแล้ว
ว่าสิเฮ็ดขนมก็เลย
รับตาดู
เมื่อวานว่าสิลงลงเฟซถึงหวยหาลอยบ่ลงดอกอย่างเขาจับได้พี่เลี้ยงล่ะ
เอามันคือท่าตาได้เครื่องเดียว
เอาได้ว่าถ้าบ่เป็นเขาท่าจังสีบ่เป็นเด้ล่ะเขาแต่งหน้าบ่เป็นเขาเขาใส่แต่ผู้กันไหมผู้กันน้อยผู้กันใหญ่น่ะ
เออบ่เคยแต่งจักเที่ยนี่
ขีดตาก็บ่เคยขีดตาก็บ่ค่อยขีดปานใดแต่ว่าตกเป็น
เขากินบ่เป็นคือกัน
นิสอแขกเขาขีดอยู่
กินมันคือพี่บ่าวนี่กิน
เขียนบ่เป็นมีมีอยู่เขียนบ่เป็น
หนูซื้อมาหนูก็บ่ได้เฮ็ดหยังหยังวะ
เออเฮาบ่แม่นระดับมืออาชีพ
อืมแต่ว่าค่อยๆเฮ็ดซุมื้อมันก็เป็นเอง
โอ้ยซื้อมาบางเบิ่งซื่อๆพี่เอ้ย
เฮ็ด เฮ็ดซุมื้อเฮ็ดแล้วสิไปไสล่ะ
อยู่บ้าน
เฮ็ดแล้วก็นั่งอยู่เรือนติ
เออแม่น
อืมนี่ก็ซ้ำนี่ละงามคือเก่า
กวาดเรือนถูเรือน
อย่าว่าโทรหมู่บ้านหมู่บ้านนั่งกินไวน์กับอันหมู่อยู่
เออเอาซ้ำนี่ล่ะแต่มันงามหลาย
เบิ้งอยาก
กินไวน์กับหมู่
ก็เอา
มือ
อเมริกาอยู่นะ
นั่นตัวมันบ่ทาปากเข้าไปพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพี่สุดใจเข้ามาเธอบอกฉันว่าสิบนาทีเพิ่นว่า
มักของ Chanel หรือว่าของหลุย
ฮอดสิบนาทีปิดไฟเข้าไปนอนเพิ่นว่าเพิ่นไล่หนู
โอ้ยงามหมดตัวเนี่ย
ใส่เบิ่งของ Chanel
เธอสิเอาอิหยัง
อิหยังอิหยัง
อีหยังนี่
ต่างหู
อือฮึ
อันใดงามไม่อ้อยให้หนูดีพุ่นน่ะเออสุดยอด
ลุย มาถึง
สุดยอดได้อ้อย
ลุยปุด
ลุยไปลุยมากูอยากมึนอยู่ <laughs> อยากมึนอยู่อันเดียวกันบ่อ้อย อยากมึน
โอ้ยของฝรั่งเศสเด้อนี่เด้อ
มึนปุ๋ยไหมเอามึนปุ๋ยมึนปล่อย
ฝรั่งเศสนี่ล่ะ
ตัวว่ามันสิงามมันสิ
ลุย
หัวเพิ่นรู้ได้ว่า
ขี้ให้
ลุยลุยกับมาจากฝรั่งเศสเลย
หัวเพิ่นรู้ได้ว่าสอยสอยสอยขาดเนี่ย
มันสิเป็นธรรมศาสตร์บ่น่ะ
ต้องหูเนี่ยถึงจมได้เนี่ย
อย่าเอาแบบนั้นละอ้อยน่ะ ไปทั้งหมด
บ่งามงามมันนี่เขาเขาก็หนาเธอเลย
อืมนะ มีราคาปานนั้นเนาะโอ้
มันก็บ่ได้แพงปานนั้นดอกใส่
นะ บ่ได้ว่าตุ่มหูกันจะตัด
อีหยังอยู่นี่ คือมาหอมมาหอมเมียเมียมันบ่ได้กินยา
กินขนมเด้อบอกว่ากินขนมแล้วมา
เรื่องยายผัวมันซอลืมเมาหลายลืมยายผัวอีก
บ่เป็นหยังมันบ่
เอา
เออใครอยู่นะฮักอยู่ถ้าไปย่างอื่นนี่
อืม
ถ้าบ่ได้กินเนี่ยพี่ถ้าบ่กินเนาะ
บ่กินเขาก็สะกิดตาตก เว้า
บ่มันตกใจ
เขาเลยตกใจอืม
อ่าโอเคอยู่
อืม
เอาติ
แนวนี่แหละขับรถไปเขาบีบแตรใส่ก็
อ๋อ
เขาเบ็ดเด้
สิของก็สิใส่งาน
บ่เด้ขับรถนี่สุดยอดเลยเด้นี่
เออ
เมาขนาดไหนมื้อนี้มาส่งน้องนี่เนาะเมาขนาดไหนแล้วแม่นแม่งกับรถนี่แล้วมัน
คนหัวลอยยอเฮาหัวตัว
อืม
ท่าสีอย่างวะสีนกแก้ว
บ่ได้กินยาบักหลา
บ่งามไหม
อีคิวสั่งเนาะคือค่ะคือค่ะเด้อคืออีคิวสั่งบ่
บ่งามไหม
โอเคบ่อ้อย
หัวผัวข่อยก็หัวโลน
คือ บ่หน้าตามันคืออีคิวสั่งแหม
ที่ตรง ถ้าเป็นสติ๊กเอาบ่ไปทาลิปสติกมาแล้วก็ปัดแก้มเอาแปรงปัดแก้ม
บ่กลัวกู
เพิ่น
นั่งแปรงปัดแก้ม
สิให้บ่
ไผใส่ iPhone แน่
ไปคุยบ่มีแม่นบ่
มันแม่นบ่กลัวกูสิให้บ่กูบ่ได้ถ่าย
อุ
มันแม่น้บ่แม่นบ่แม่น
ย
เอาถ้าสีท่าสีมันก็ต้องเป็นแนวนี้ตัวสีฟ้าทาบ่มาอีหยังก่อน ทาบ่งามอีหลีทาบ่ได้เด้อสีฟ้าสีเขียว
แม่นอย่าเบิ่งดู
เอออย่ามาเว้าคนท่าคือมาขาวค่ะ
ต้องคิ้วพร้อมเด้อ
อ้อยบ่ได้ทาเด้
ตอนนี้เหมือนลิงมากเลย
ป๊าดมันคือขาว
ตอนนี้เหมือนคิงคองอ่ะ
อืม
แต่ต้อง มันไม่ขาวดอก
มันกลืนเพราะมันมันเป็นจังซี่เพราะ
ให้ดูพี่นี่
มันเป็นโซนนี้
ว่าลิปสติกซีดเธอต้องปัดแก้มกับลิปสติกอีก
เอา มันเกี่ยวอะไรกับลิปสติกติดปากก็ได้วะอย่าไปคิ้วสิ
เกี่ยวกับคิ้วด้วย ขอบตาด้วย
ต้องเติมไหม อ๋อพอแล้ว
โอ้ยกูเฮ็ดเองดอกเศร้า
พี่ท่าสีเดียว
เอาคือประทานได้หลายสี
ๆ มันบ่แม่นได้แบบนี้
ไม่เอาค่ะ
บ้าเขาแต่งหน้าเขาก็แต่งแนวนี่ตัว
นี่ไง
แต่งทั้งสี่ล่ะถึงบอกมัน
สวย
เออ
เขาว่าพวกเขาบ่เคยแต่งแต่ว่าจะท่ายเขาเป็นลิงเขาบอก
แต่ว่ามันขาดสีแจ่มไปนิด
ไม่ได้
แดงสี
โจ้ได้แล้วพอแล้วพอแล้วกูว่า
สีแดงนี่เด้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่นี่บ่แดง
หนาสดงามกว่าถับมันเถ่าแหม
มันก็ไปกลืน
ของกูหัวกูงามกว่านี่กูว่าเขียว
มันมีมันมีสีหนึ่งอยู่พี่บ่ได้เอามานำแต่ว่าสี
มีแต่ชีเหลือเนี่ย
อันนี้อยู่ในนี่สีหยัง
ขี้เหร่กู
อ๋อ
บอเดี๋ยวมันก็สีกลืนไป
อ๋อ
เว้ย
นี่เด็ก
บอกลูกหัวก่อน
เอาสีนี่ติ
เขาก็งามละเนี่ย
หน้า
อุ้ยงามบ่เธอว่ามันก็งามตัวละ
บ่ หน้าเถ่าก็เก่าอีกเขาเขาต้องแต่งหน้า
หนา
มันอยากได้สีเขียวเนาะ
ใส
เอ้ยมึงจะ
ต้องแต่งหน้า
หนากระใสเด้อ
เขียวเรื่อยๆแน
มันก็สวย่ละตัวละมันสีขี้ให้หมด
สวย มึงยังหัวหล่อเลยขนาดขนาดมึงยังหัวหล่อกูเลยกูเสียงมึงไป
บ่แม่น คนคนที่สีท่าตาสีฟ้าสี
ทำไมอ้วนอย่าง
บอ
อัน
เงี้ย
ให้ท่าแบบพอด
ทำไมกล้องนี้มันอ้วนอย่าง
ีแบบเขียวอันนี้
ได้
ใส่สีแดงไปให้เราใหม่
เงี้ย
โอ้ย
เลยนี่
เอาท่าปากไหมท่าปากท่า
ถ้าหน่อยเดียวมันสั่น
เอาอย่าง
สี
มันก็
นี้นะ
ปาก
ต้องไล่สี
ว่ามัน
ท่า
ไป
เขียน
โทษ
เอาสี
ท่าสี
อะไรนะ
อะไรคะ
ปากไปเอา
สีน้ำตาล
โอ้ยมันบ่ท่าอันให้
เอ่อ earth tone
สีปากนี่เขาสีปากนี่เขาอีกนิดนึง
รู้แล้ว มันบ่แมนมันท่าขาวโพด
เอามานี่เอาที่รักเอานี่ขึ้นมา
ของขาว
แล้วอันนี้ทำไมอยู่แต่
มันบ่เป็นสี
เอาปุ้ย
ตัว
ยุ่งกัดหัว
โอ้ย
โอ้โหสมีเออเจ็บ
เจ็บ
ยุ่ง
ท่าอีกเลย
เฮ้ยต้องหัวกัน
เออเดี๋ยวพี่จัดการเองหรอกชิ้น
เอา
ป
ส่วนที่เหลือ
เต้นละ
าดยุ่ง
เดี๋ยวไปจัดการเองเดี๋ยวไปจัดการเอง
กัด พุ่นพุ่นเต็มหัวเธอเลยไม่ใช่ยุ่ง
ถ้าจะกันตกแห้งเนาะ
ไม่ใช่ยุ่งโอ้ยุ่งหลายนึงยุ่งไล่ตัวพ่อม
มาแต่ไสล่ะ
เออบริจาคลูกหลานเท่านี้ ลูกหลานเนาะ
อุ้ยเธอขายุ่งมาเลย
ค่ะอยู่โดนโดนเทียนหนึ่ง
บ่
แล้วบ่ขาแล้วจำอยู่แล้วก็ไปปล่อย
บ่ค่ะ